สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ebay กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย และหลักสูตรเราตอบโจทย์คนที่บอกว่าไม่รู้จะขายอะไรนะครับ เรามีลิงก์เนี่ยที่จะแชร์หมดเลยว่าคนไทยขายอะไรได้ ต้องบอกว่าได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ขายนะ ขายออกแล้วนะครับ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งทุกหมวดทุกหมู่ว่าขายอะไรกัน อ่ะแต่คลิปนี้เรามาดูกันครับ ผมก็มาจากลิงก์นี่แหละ เป็นอะไรชิ้นนี้นะฮะ อันนี้เป็นรูปเก่านะฮะ ของสินค้าตัวที่แล้ว ที่เปิดฝาเบียร์เอ้ยบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้นะ ถ้าดีไซน์เก๋นะ คนกินเบียร์มันไม่อั้นอยู่แล้วรับรองยอดดี อย่างชิ้นนี้เป็นเขาทำเป็นไม้เลย สามารถที่จะเอาไปติดกับกำแพงได้แล้วก็ต้องมีประโยคภาษาอังกฤษเก๋ๆหน่อย work ขายดีขนาดไหนครับ ขายไปแล้ว 330 โซนะฮะ อาจจะขายไม่ได้แพงมาก 280 แต่ถ้าเกิดเราดีไซน์ดีๆนะ 400 500 ผมว่า work นะ เอาอยู่นะฮะ เอาเรามาลองขายดีจริงไม่จริงนะฮะ April 18 16 16 16 14 13 11 11 11 10 10 9 9 9โอ้ยวันนึงกี่ชิ้นเนี่ย เห็นไหม ขายดีมาก ผมบอกแล้ว เชื่อผมที่เปิดฝาเบียร์เนี่ย สายแอลกอฮอล์เขาสู้ไม่ยั้งอยู่แล้ว ขอให้มันดีไซน์ดีๆ ประโยคโดนๆเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นประโยคโดนๆ จัด นี่ขายดีมากเลยนะเนี่ย อ่ะ จัดเฉลยเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะฮะ ก็ไล่ไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะเริ่มสลับไปเป็น Amazon บ้างแล้วนะ รีบขอมานะ วันนี้จะทำ eBay ให้สักวันนี้ไม่มีสอนไม่มีใครมาบ้านก็ ติดอย่างเดียวฮะตอนนี้แม่เรียกไปกินข้าว แล้วก็ ต้มกระดูกหมูกับ ผักกาดดอง ของโปรดผมเลยจริงๆนะ มีเมนูนี้นะ กินได้ทุกวันแล้วก็แบบเทให้มันเต็มจานนะ น้ำเจิ่งๆนะฮะผักกาดดองค่อยๆแทะกระดูกหมู คิดแล้ว จบคลิปนี้เดี๋ยวโดนแน่เลยไปกินฮะ ก็ขอโค้ดมาได้นะครับ โค้ด U19042020111 อ่ะพิมพ์อย่าให้พลาดนะ บางคนมีแบบพิมพ์ตรงนี้เหลือ2ตัวผมหาไม่เจอ อ่ะก็จัดมา เดี๋ยวเราจะจัดเฉลยให้คลิปนี้นะฮะ จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน ออนไลน์ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย แล้วก็ขายดีด้วยผ่าน ebay Amazon เพราะตลาดโลกมันใหญ่กว่าตลาดไทยอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็แล้วก็เครื่องมือตัวสำคัญเลยเนี่ยเครื่องมือเนี่ยนะฮะตอนนี้นะโปรโมชั่นนะครับซื้อคอร์ส ebay จับมือทำนะฮะบวกเครื่องมือ1ปีแชร์คุณเพิ่มอีก2ปีเครื่องมือของตัวคอร์ส ebay เนี่ย 4,000 ต่อปีแต่ตอนนี้นะถ้าคุณซื้อแบบพร้อมกันเลยนะแถมอีก2ปีแปลว่าคุณจ่ายเครื่องมือใน1,000 กว่าบาทแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณตั้งใจทำนะฮะจากเครื่องมือนี่ดูเพื่อนนะฮะ รีวิวมานะฮะตั้งใจทำจากเครื่องมือเนี่ยทำมาปีหนึ่งแล้วอะ นี่ผมแถม2ปีเป็น3ปีนะคนที่ทำมาปีหนึ่งแล้วอะ3เดือนขายได้ 200,000 แล้วทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่แม้คนอื่นบางคนปิดร้านช่วงโควิดส่งไปไทยไม่ได้แต่มันมีวิธีอีกหลายวิธีคนนี้ก็ยังขายดิบขายดีอยู่ และที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆวิเคราะห์ สินค้า วิเคราะห์ keyword สิ่งที่หลายๆคนกลัวคือไม่กล้าสต็อกของเต็มบ้าน แต่คุณดูลงไป700ชิ้นขายไม่ออกแค่6ชิ้น นี่คือหลักสูตรของ oatonline และผมก็เชื่อว่า eBay เนี่ยทุกคนเริ่มต้นทำเองได้ แต่ถ้าเกิดคุณเรียนกับหลักสูตร oatonline และคุณตั้งใจทำตามที่ผมแนะนำค่อยๆศึกษาบางคนแบบ แรกๆอาจจะจับของขายไม่เป็น แต่พอคุณเริ่มเข้าใจคุณเริ่มเห็นของที่มันขายได้เยอะคุณเริ่มจับเป็น ผมมั่นใจว่ายอดขายดีกว่าคุณทำเองแน่นอน อ่ะ นะฮะถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์ oatonline.com นะฮะจะมีปุ่มเขียวๆนะฮะคลิกตรงปุ่มนี้เลยมันจะเด้งเข้าไลน์ของคุณแล้วก็คุยกับเราแบบส่วนตัวไม่มีใครเห็นนะไม่ต้องกลัว หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับหรือจะโทรก็ได้ที่เบอร์ 0888611616 และฝากติดตามด้วยเราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันไม่ว่าจะเป็น eBay ไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้เห็นสินค้าไปขายนะฮะก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง oatonline ด้วย เราจัดกระดิ่งมานะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ แล้วก็เรามีโซเชียลนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครเล่นโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เช่น Facebook Fanpage oatonline นะฮะแล้วก็ Twitter oatonline ก็มีนะครับแล้วก็ Instagram oatonline ก็มียังไงถ้าใครเล่นโซเชียลไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ